แกต้องเอามาข้างล่างไม่เห็นหรอก
ไม่เห็น
ไม่เห็นหรอก
นี่นะครับเราเจออีกรังนะครับรังเบลเลอร์เลยครับเดี๋ยวเราจะตีนะครับ ปีนก่อน เฮ้ย โอเค
ตีเองกลัวเองอีกแล้ว
นะครับ จอมปลวกนะครับ ไหนเอากล้องมานี่ก่อน ไม่เห็นวะ ไม่เห็น นี่นะครับ โอเค
ได้นะครับ กำลังแย่รังนะครับ เอาแล้วนะครับ ตอนนี้รังเริ่มขยับแล้ว โอเค เรียบร้อยครับ ชัวร์แล้วครับตัดได้เลยครับ
เปลี่ยนสันสั่งครับสั่งลุยครับ
ค่อยๆตัดนะครับเดี๋ยวรังแตก ตัดเคลียร์กิ่งหน้าก่อนนะครับ นี่นะครับตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลงมาแล้วครับ เดี๋ยวเราให้ดูตอนลงนะครับ นี่นะครับรังลงมาแล้ว รังใหญ่พอสมควรเลย
หลังยังใหญ่เลยครับ เขย่าเลยใช่ไหม
ขยับเลยครับค่อยๆเคลียร์ครับ
ไม่เขย่าเลย
ใช้กาบเคลียร์ครับไม่งั้นเดี๋ยวรังแตกครับ
เขย่าเลย
รังแตกครับ เดี๋ยวรังแตกรังแตก รังขาด เดี๋ยวรังมันจะขาดหัวน้ำไม่ค่อยมีครับรังนี้
นี่ครับ
ใช่แต่รังเพราะว่าฝนมันตก โอเคครับ
โอเคครับ มันอยู่ในนี้ รังมันจะอยู่ในนี้
โอ้โหโคตรใหญ่เลยว่ะน้ำหวานยังดีเลยบาส
ใช่ โอ้โห เอาเรื่อง รังยังใหญ่เลย
ใกล้ปะ
เฮ้ยมันดุเนี่ยรังเนี่ย น้องหมา เป่าควันดิ
แล้ว
สารไม่ เอาควันอีกอ่ะ
พอแล้ว
อย่าไปตัดต้นเขาพังนะ นี่ครับ เอามิ้มสดๆ
โอ้โหโคตรสวยอะรังเนี้ย
โหรังยังใหญ่เลยนะครับ นี่ครับวันนี้ให้ซันลงมือเองนะครับ เป็นไงสวยไหมรังอ่ะ
กิ่งยังเยอะสวย
สวยจัด
กิ่งเยอะ
โอ้รังเบ้อเร่อเลย โอ้โหหัวน้ำหวานเบ้อเร่อเลยครับ หมดแล้วซัน <laughs> โดนเขาแล้ว <laughs> โดนเขาแล้ว โดนเขาแล้ว
ไปแล้ว แบมดิเดี๋ยวมาแตกตรงคนเขามานี่
ไป โอ้เรียบร้อยแล้วครับรังเบ้อเร่อเลยครับเดี๋ยวให้ดูครับ นี่ให้ดูรังก่อน นี่ครับรังยังใหญ่เลยครับ
เดี๋ยวจับโดนตัวมันอีก เจ็บ
เนี่ยน้ำหวาน
โอ้โหน้ำหวานแตก
ดูน้ำหวานให้เพื่อนๆดูน้ำหวานหน่อย
โอ้โห ปูดจัด
น้ำหวานปูดเลยครับโอ้
เป่าเป่าควัน
ไอ้เหี้ยตอดแล้ว
บ้านแกจะวิ่งดิ จับโดนตัวอีก จับไปโดนตัวไม่ได้ดิเนี่ยโดนไปที
รังเบลเลอร์เลยนะครับรังหัวน้ำหวาน รังอย่างใหญ่
หน้านี้เยอะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ